ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามข้าจะเขียนอักษรให้ท่านหนึ่งตัว ในสายตาของเย่ฉางชิงคำพูดนี้ของเยี่ยนปิงซินแม้จะดูตรงเกินไปจนเหมือนมิรักษาน้ำใจแต่สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดมิได้กล่าวเกินจริงแม้แต่น้อย ประการแรกอักษรพู่กันภาพนี้มีจุดบกพร่องอยู่จริง ฮ่าฮ่า ประการที่สองหวังม่อตั้งใจที่จะทิ้งจุดบกพร่องเอาไว้เห็นได้ชัดว่าต้องการล้อเล่นกับความมิรู้ของผู้คน เช่นนั้นผู้ที่เกิดในตระกูลบัณฑิตอย่างเย่ฉางชิงจึงมิพอใจอย่างมาก ในความคิดของเขามิว่าจะเป็นด้านพินหมากอักษรพู่กันหรือภาพวาดผู้ที่เป็นบัณฑิตควรรักษาความอ่อมน้อมเอาไว้เสมอ นี่ก็คือความหมายของคำกล่าวที่ว่าวรรณกรรมไร้ที่หนึ่ง ส่วนการกระทำของหวางม่อนั้น คงคิดว่าความแตกฉานในอักษรพู่กันของตนอยู่ในระดับสูงสุดแล้ว จึงได้ทะนงตนมากเกินไป ขณะเดียวกันทุกคนต่างก็มองเยี่ยนปิงซินด้วยสีหน้าที่ยากจะอธิบายก่อนจะหันไปมองภาพอักษรพู่กันของหวางม่อ แล้วทุกคนก็พบว่าเป็นจริงอย่างที่เยี่ยนปิงซินว่าเอาไว้ การจัดวางมีจุดบกพร่องลายเส้นรวมทั้งคำว่าสายลมและจันทรามีปัญหาเรื่องการเชื่อมโยงจริง ฮ่าฮ่า มินานขณะที่ทุกคนถอนสายตากลับมาก็อดมิได้ที่จะสบตากับคนที่อยู่ข้างๆแล้วหันกลับไปมองเยี่ยนปิงซินที่อยู่ทางด้านหลัง คุณหนูท่านนี้เป็นลูกหลานตระกูลใดกันถึงได้มีความแตกฉานในอักษรพู่กันถึงเพียงนี้เหตุใดถึงดูมิคุ้นหน้าเลย คงมิใช่คนในเมืองหลวงกระมังมิเช่นนั้นด้วยพรสวรรค์ด้านอักษรพู่กันของนางคงจะมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทั้งเมืองหลวงตั้งนานแล้ว แต่ภายในแคว้นต้าเยี่ยนยังมิเคยได้ยินว่ามีสตรีที่เก่งกาจเช่นนี้มาก่อน หรือว่ามาจากแคว้นอื่นเยี่ยงนั้นหรือ เป็นไปได้ ใช่แล้ว มีเพียงเหตุผลนี้ที่สามารถอธิบายได้ ตอนนั้นเองระหว่างที่ทุกคนกำลังคาดเดาตัวตนของเยี่ยนปิงซินอยู่นั้น ในที่สุดหวางม่อที่ยังคงยืนเอามือไพล่หลังอยู่บนเวทีก็ได้เอ่ยขึ้น แม่นางน้อยท่านมาจากที่ใดงั้นหรือ หวางม่อขมวดคิ้วเล็กน้อยจ้องเขม็งไปยังเยี่ยนปิงซินแล้วเอ่ยต่อเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านอักษรพู่กันเช่นเจ้าข้ามิเคยได้ยินมาก่อนเจ้าคงมิได้มาจากตระกูลใดในเมืองหลวงใช่หรือไม่ ข้าเป็นคนที่มิชอบพูดจาอ้อมค้อมบอกตามตรงข้าอยากจะรับเจ้าเป็นศิษย์เต็มใจที่จะอุทิศสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้มาตลอดชีวิตเพื่อช่วยให้เจ้าได้เป็นนักเขียนพู่กันแห่งยุค อีกทั้งด้วยพรสวรรค์ในด้านนี้ของเจ้าข้ารับประกันได้เลยว่าภายภาคหน้าทั่วทั้งจงหยวนคงมิมีผู้ใดจะเทียบเคียงเจ้าได้ เวลานี้หวางม่อรู้สึกตื่นเต้นมากจริง ฮ่าฮ่า แม้เยี่ยนปิงซินจะมิได้ชี้ถึงจุดบกพร่องที่เขาตั้งใจทิ้งเอาไว้ออกมาทั้งหมด แต่สามารถมองจุดบกพร่องในการจัดวางและการเชื่อมโยงออกเช่นนี้เท่ากับว่านางสามารถอธิบายถึงจุดบกพร่องในภาพรวมได้หมดแล้ว แม่นางผู้นี้มีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์จริงๆรอคอยมาเกือบสิบปีในที่สุดข้าก็ได้พบแล้ว เมื่อสิ้นเสียงหวางม่อภายในห้องโถงอันกว้างใหญ่ก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันใดทุกคนต่างก็มองเยี่ยนปิงซินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาและคนตื่นเต้น ราวกับกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเยี่ยนปิงซิน ท่านบัณฑิตหวังเอ่ยปากเช่นนี้แล้วคุณหนูท่านนี้ท่านรีบตอบตกลงสิ คุณหนูนี่เป็นโอกาสของท่านแล้วท่านจะลังเลอะไรอีก คาดมิถึงว่าวันนี้จะได้พบสตรีที่เก่งกาจเช่นนี้ในหอสายลมจันทราช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ในที่สุดท่านบัณฑิตหวางก็มีผู้สืบทอดแล้ว มินานใบหน้าของเยี่ยนปิงซินก็ปรากฏรอยยิ้มอ่อนโยนออกมาหลังจากใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งว่าท่านหวางประการแรกก่อนหน้านี้ผู้น้อยมิได้ตั้งใจที่จะมาทำลายบรรยากาศประการที่สองภาพอักษรพู่กันของท่านมีจุดบกพร่องอยู่จริงๆหวางม่อได้ยินเช่นนั้นก็มิได้ปั้นหน้านิ่งอีกใบหน้าปรากฏรอยยิ้มอ่อนโยนออกมาทันทีก่อนพยักหน้าให้แก่เยี่ยนปิงซิน เยี่ยนปิงซินพยักหน้าตอบก่อนจะหันไปมองเย่ฉางชิงและเอ่ยต่อว่าแต่ผู้น้อยมิได้ต้องการจะเป็นศิษย์ของท่าน ทันใดนั้นภายในห้องโถงก็เงียบกริบลงอีกครั้ง ทุกคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปในพริบตาจนอดมิได้ที่จะมองหน้ากัน คุณหนูท่านนี้กล้าปฏิเสธท่านบัณฑิตหวางเชียวหรือ ข้ามิได้ฟังผิดไปใช่หรือไม่ ในเมืองหลวงมีคนกล้าปฏิเสธความหวังดีของบัณฑิตหวางด้วยหรือนี่เป็นโอกาสที่ยากจะผ่านพบเชียวนะ มิใช่สิ ฟังจากน้ำเสียงของคุณหนูท่านนี้ราวกับว่านางรู้จักผู้ที่มีความสามารถในด้านอักษรพู่กันเหนือกว่าบัณฑิตหวางเสียอีก เป็นไปมิได้ แม้อักษรพู่กันภาพนี้ของท่านบัณฑิตหวางจะมีจุดบกพร่องแต่สุดยอดผลงานของเขาหาใช่สิ่งที่จะมีผู้ใดเทียบเคียงได้ และแล้วดวงตาของหวางม่อก็มีประกายบางอย่างที่ยากจะคาดเดาแวบผ่านพลางถามด้วยรอยยิ้มแม่นางน้อยหรือว่าเจ้ามีตัวเลือกอื่นอีกเยี่ยงนั้นหรือ ตอนนั้นเองถึงที่ของเยี่ยนปิงซินที่เป็นฝ่ายตกตะลึงบ้าง ถูกต้อง ข้ามีคนที่เลือกจะคารวะเป็นอาจารย์ตั้งนานแล้ว เพียงแต่ผู้ที่ถูกเลือกท่านนี้มิเพียงจะมีความแตกฉานในด้านพิมพ์หมากอักษรพู่กันและภาพวาดที่ล้ำลึกทั้งยังมีตบารมีที่คาดมิถึงอีกด้วย เพียงแต่ข้ายังรู้สึกว่าตนเองนั้นยังมีคุณสมบัติมิพอที่จะเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสท่านนี้ได้ เยี่ยนปิงซินคิดถึงตรงนี้สีหน้าก็ค่อยๆหม่นหมองลงพร้อมกับส่ายศีรษะน้อยๆให้แก่หวางม่อ ทันใดนั้นทุกคนต่างก็หันมาสบตากันและตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง คุณหนูท่านนี้หมายความว่าเยี่ยงไรกันแน่ มิได้รู้จักบุคคลที่เก่งกาจในด้านอักษรพู่กันที่เหนือกว่าบัณฑิตหวางแต่ก็มิยอมคารวะบัณฑิตหวางเป็นอาจารย์ หรือหรือว่ามิเห็นเขาอยู่ในสายตางั้นหรือ ใช่แล้ว